เอาเดี๋ยวให้แอมทั้ง4คน กระจายเลยฮะใครอยากแจกฝั่งไหนครับพี่ตุ้ยพี่ว่านพี่บอยพัชชาครับ อยากแจกฝั่งไหน เอาเลือกเลยเดี๋ยวให้โยนนะเดี๋ยวผมให้สัญญาณให้โยนนะใครได้ของใครแล้วแต่ดวงนะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ พร้อมนะ1 2 3ไปเลยวู้ โอ้โหเดี๋ยวก่อนเอฟครับทั้ง4คนเชิญตรงกลางนิดนึงเดี๋ยวให้อวยพรนิดนึงแล้วกันนะไหนๆวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมกันที่บางแสนแล้วนะครับเดี๋ยวเริ่มจากสาวสวยของเราก่อนเลยพัชชาครับมาที่บางแสนรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะก็สนุกค่ะจริงๆไม่ใช่ปีแรกที่มา Countdown ที่นี่แล้วก็ อยากจะให้ทุกคนมีความสุขสม่ำเสมอคือมีทุกๆวันนะคะแล้วก็ปีหน้าต้องเป็นปีที่ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
ต่อไปครับพี่ว่านครับพี่ว่านครับ
ครับผมยังอยู่กันนะครับยังอยู่กันนะครับ
เออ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  เออเออ
จะบ้าเหรอ
พอแล้วเหรอ
ครับผมก็วันนี้ต้องสวัสดีปีใหม่สำหรับทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวบางแสนหรือว่าคนที่เดินทางมาที่นี่จากที่อื่นนะครับก็สวัสดี
อะไรกัน
ครับ
ปีใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่เราได้มาข้ามปีพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆครับอะไรที่อยากได้เก็บเงินซื้อเอานะครับ
มันก็ถูกแล้วครับพี่ครับ
โชคดีทุกคนครับปีนี้ครับ
ขอบคุณพี่ว่านครับ ต่อไปพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยเชิญเลยครับ
เย่เย่ ฮะก็สวัสดีปีใหม่เช่นกันนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะร่ำรวยมีอะไรสมหวังทุกๆอย่างนะฮะ
ครับ
ครับผมขอสวัสดีปีใหม่ครับเย้
ขอบคุณครับ มาแบบสั้นๆแต่ได้ใจความสุดท้ายพี่บอยเชิญเลย
เช่นกันครับก็ขอให้ชาวบางแสนนะฮะแล้วก็ทุกๆคนเลยฮะที่มาเที่ยวงานวันนี้นะฮะมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะฮะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแล้วกัน ฮัลโหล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 
ยังได้อยู่
ฮัลโหล
ยังได้อยู่พี่
เอาสองอันเลย
โดนสกัด
สองอันเลยเอาสามเลยสามเลย
ฮัลโหลฮัลโหลโดนสกัดตลอดนะครับ ยังไงก็ อยากให้ทุกคนรักกันนะครับ พี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับแค่นี้แหละครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเอฟทั้งสี่ท่านนะครับ ขอบคุณมากเดี๋ยวให้ไปพักผ่อนก่อนนะครับขอบคุณมากขอบคุณพี่ว่านครับขอบคุณพัชชานะครับขอบคุณตุ้ยขอบคุณพี่บอยด้วยนะฮะ เอาละ